สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันที่ท่าเรือข้ามฟาก ซอยด้านหน้าตลาดปากน้ำตรงนี้จะข้ามไปพระสมุทรเจดีย์ครับ แล้วก็ เดินตรงนั้นก็จะตรงไปจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ปากน้ำได้ครับ ตรงนี้คือ ลานสถานีรถไฟปากน้ำของ ทางรถไฟสายเก่าครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาเดินไปยัง ลานริมน้ำตลาดหัวเกาะกันครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่ง ซึ่ง ทางจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็มีแผนจะพัฒนาเตรียมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณตลาดปากน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินยิงยาวผ่านตลาดปากน้ำไปเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เดินข้ามตลาดปากน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โซนนี้จะเป็นตลาดบางค้องครับ ตลาดบางค้องนี่ก็จะเป็นที่ขายสินค้าอาหารทะเล ที่เก็บมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาหรือริมทะเลปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการมากมายเพียบเลยนะฮะ ก็ ใคร มาเยี่ยมชมที่นี่ก็สามารถซื้ออาหารทะเลสดๆกลับไป ฝากเป็นของที่ระลึกกันได้นะครับ เราก็เห็นมุมแม่น้ำเจ้าพระยากันแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกสักนิดเพื่อไปยังจุดหมายของเราก็คือ ลานจอดรถริมตลาดหัวเกาะกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินผ่านตลาดบางค้อง มาถึงยังจุดหมายของเราแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมลานริมน้ำอีกแห่งที่ซ่อนอยู่ ภายในย่านตลาดของเมืองปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะครับ อย่างอย่างเช่นลานจอดรถแล้วก็ ตลาดหัวเกาะ ครับ แล้วก็รวมทั้งตลาดบางค้องที่อยู่ข้างๆที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เข้าไปกันเลยครับ ในส่วนนี้เป็นโซนของตลาดหัวเกาะซึ่งเป็นตลาดกลางคืนครับ ส่วนช่วงกลางวันก็จะเป็นลานโล่งๆแบบนี้เลยครับ ซึ่งจะสามารถชมทิวทัศน์ ริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ในมุมมองที่สามารถเห็น แนวตึกสูงของกรุงเทพมหานครได้ ไปจนถึงป้อมผีเสื้อสมุทร ซึ่งอยู่ตรงข้ามตรงนู้นเลยครับ จะเป็นเกาะที่มีความโดดเด่นมากครับ และเห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดเลย โดยถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะมีผู้คนในท้องถิ่นนะครับ มาออกกำลังกาย ตกปลา หรือมานั่งชมบรรยากาศกันเป็นจำนวนมากเลยครับ จะมีร้านอาหารอยู่ข้างๆด้วยนะฮะเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับสวยงามมาก เดี๋ยวเรา ผ่านตรงโครงสร้างตลาดไปไปลานจอดรถอีกจุดเลยครับ ไปกันเลย ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ เป็นลานจอดรถ ริมตลาดหัวเกาะที่สามารถมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่าง สุดหูลูกตาเลยนะฮะ และเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับ หากมีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เพิ่มจุดออกกำลังกายและ และที่นั่งพักผ่อนก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะของเชิงธรรมชาติมองดูแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็แล้วก็เชิงนันทนาการที่สามารถมาออกกำลังกายจัดกิจกรรมหรือนั่งเล่นกันได้เป็นอย่างดีแห่งหนึ่งของเมืองปากน้ำเลยฮะ โดยหลายๆคนเนี่ยจะคุ้นเคยกับ ลานริมน้ำหน้าศาลากลางที่ที่อยู่ฝั่งนู้นครับ ที่สามารถมองเห็นพระสมุทรเจดีย์ได้ครับแต่ว่าก็หารู้ไหมว่าก็มีลานตรงนี้แหละฮะที่ ชมมุมมองบรรยากาศที่แตกต่างกันออกไปได้ดีไม่ ไม่แพ้กันครับ นี่ครับสามารถมองเห็นอุทยานการเรียนรู้เรื่องของเมืองสมุทรปราการได้อย่างชัดเจนด้วยนะฮะ ก็ต้องฝากทางเทศบาลนครสมุทรปราการครับ ในเรื่องการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ครับ ตรงพื้นคอนกรีตตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ ผู้คนจะมาตกปลากันครับ ช่วงเย็นๆคงมากันมากขึ้นครับก็จะสามารถตก ปลาดีๆได้หลายพันเลยฮะ นี่ครับก็จะเห็นทั้งท่าเรือป้อมผีเสื้อสมุทรที่บอกไปแล้วก็ตึกสูงกรุงเทพครับ แต่ผมมาในช่วงหน้าฝนอาจจะมีน้ำขังหน่อยนะฮะ นี่ครับมีขนาดกว้างใหญ่สุดหูลูกตาเลยฮะ ผมพยายามให้เห็นบรรยากาศรอบๆครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับฝากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องพัฒนาพื้นที่นี้ต่อไปได้ในอนาคตครับ ตรงนี้ก็ อาจจะเรียกได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของเมืองได้แล้วครับโดยสรุปนะครับ ลานจอดรถริมถนนแล้วก็ ตลาด หัวเกาะแล้วก็บางค้อแห่งนี้นะครับ ก็ยังไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการแต่ก็มีศักยภาพสูงในการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้ได้ในอนาคตอย่างที่ผมบอกไปครับผมก็จะมาปิดท้ายกันที่ อีกจุดครับที่สามารถชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างสวยงามแล้วก็ เป็นที่รู้จักกันดีกับคนในท้องถิ่นครับแต่ก็ มีศักยภาพที่จะแมสมากขึ้นได้ครับก็ขอฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่กดรับชมแล้วก็ติดตามช่อง Local City History Tour นะครับก็ ก็พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะฮะ กับการเดินทางครั้งใหม่ๆและสถานที่ที่จะทำให้คุณรู้จักกับ ท้องถิ่นต่างๆในประเทศไทยมากขึ้นฮะสวัสดีครับ